ธนาคารแห่งประเทศไทยส่งสัญญาณชัดเจนก่อนหน้านี้ผ่านทางคุณชยาวดีชัยอนันต์
แบงก์ชาติไม่สนับสนุนนะคะให้ธนาคารเข้าไปเกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลโดยตรงเนื่องจากมีเรื่องของเงินฝากที่ประชาชนจะต้องดูแลอยู่ด้วย
ชัดไหมครับถามว่าถ้าเป็นแบบนี้เงินสกุลดิจิทัลจะเป็นอย่างไรสถานการณ์ตอนนี้ส่งสัญญาณออกมาออกมาบอกว่าเงินสกุลดิจิทัลถูกใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นจะส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเงินและระบบชำระเงินตอนนี้กลต.หน่วยงานอีกหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับและดูแลพรกสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีการแก้ไขกำลังดำเนินการอยู่เรื่องหนึ่งครับนั่นคือจะแก้ไขกฎหมายพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเอาไปรวมกันกับพรกสินทรัพย์ดิจิทัลเงินสกุลดิจิทัลสินทรัพย์ดิจิทัลคริปโตเคอเรนซี
ค่ะ
และ coin ในรูปแบบต่างๆจึงมีความแตกต่างกันทางความคิดระหว่างคนรุ่นใหม่ที่ต้องการลงทุนและหาผลตอบแทนรวมถึงสร้างระบบ
ค่ะ
coin ขึ้นมาทดแทนตัวกลาง กับคนรุ่นเก่าที่มองเห็นว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นการเก็งกำไรเป็นแหล่งฟอกเงินเป็นการพนันเป็น
ค่ะ
สกุลเงินที่ไร้หลักประกันครับ เรามาดูแนวคิดของธนาคารแห่งประเทศไทยกัน
ใช่ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยส่งสัญญาณชัดเจนก่อนหน้านี้ผ่านทางคุณชยาวดีชัยอนันต์
ใช่ค่ะแบงก์ชาติไม่สนับสนุนนะคะให้ธนาคารเข้าไปเกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลโดยตรงเนื่องจากมีเรื่องของเงินฝากที่ประชาชนจะต้องดูแลอยู่ด้วย
อืมแม้แต่การเข้าไปลงทุนผ่านบริษัทลูกก็ต้องมีการรับรองความเสี่ยงที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ประเด็นที่กังวลคือการแข่งขันต้องไม่แตกต่างกันมากนักในการระดมทุน
อืม ค่ะ
ส่งสัญญาณมาแค่นี้ไม่ได้ห้าม แต่บอกว่าไม่สนับสนุนครับ
ค่ะ
แบงก์ชาติยังมองในมิติในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลว่า
สินทรัพย์ดิจิทัลอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะเนื่องจากเกี่ยวพันและมีความผันผวนของราคาและมีความเสี่ยงโจรกรรมทางไซเบอร์การรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลการฟอกเงินด้วยค่ะคุณโอ
นี่ครับนี่คือสัญญาณที่ส่งผ่านออกมาจากผู้กำกับ
ค่ะ
ระบบการชำระเงินและสกุลเงินดิจิทัลโดยตรงครับ แม้กฎหมายจะให้อำนาจอยู่ที่กลต.แต่ระบบการชำระเงินชำระสินค้ามันต้องผ่านธนาคารแห่งประเทศไทย ตอนนี้ สัญญาณชัดอีกตัวหนึ่งเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ส่งสัญญาณออกมาจากคุณชยาวดีชัยอนันต์
ใช่ค่ะบอกว่าเราไม่ต้องการให้ธนาคารเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงกับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเนื่องจากธนาคารต้องเป็นผู้รับผิดชอบเงินฝากของลูกค้าและประชาชนมีความเสี่ยงด้วยค่ะ
ชัดไหมครับเราไม่ต้องพูดอีกต่อไปถามว่าถ้าเป็นแบบนี้เงินสกุลดิจิทัลจะเป็นอย่างไรครับสถานการณ์ตอนนี้ส่งสัญญาณออกมาออกมาบอกว่าถ้าสกุลดิจิทัล
ค่ะ
เงินสกุลดิจิทัลถูกใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นจะส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเงินและระบบชำระเงินของประเทศครับ
ใช่ค่ะประเด็นนี้ มาจากเรื่องของการทำเรื่อง X ค่ะคุณโอ ถ้าจำกันได้โอ้โห
อ่า ครับ
ช่วงหลังจากช่วงประมาณปลายปลายปีเนี่ยมีการ X ธุรกิจก็คือ
อ่า
เอส ซี บี ที่เข้าไปซื้อ Bitkub นั่นเองค่ะ
ครับ เรามาดูตอนนี้กลต.หน่วยงานอีกหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับและดูแลพรกสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีการแก้ไข
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
กำลังดำเนินการอยู่เรื่องหนึ่งครับ นั่นคือจะแก้ไขกฎหมายพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
เอาไปรวมกันกับพรกสินทรัพย์ดิจิทัล
อืม ค่ะ
โดยจะนำสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีลักษณะของการระดมทุนน่ะ
ค่ะ
เรียกว่า token investment นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นะครับไปอยู่ภายใต้พรบหลักทรัพย์
อืม
และก็นำอีกตัวหนึ่งเขาเรียก utility token คือ
นี่นะคะ
สินทรัพย์ดิจิทัลหรือโทเค็นที่ไม่พร้อมใช้หรือเป็นสินค้าใช้ประโยชน์สำหรับสินค้าและบริการเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ไปอยู่ภายใต้พรบหลักทรัพย์แนวคิดคือ
พอรวมกันพอรวมกันนะคะ มันจะมีผลทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องมือในการระดมทุนไม่ว่าจะออกเสนอขายหรือไม่ออกเสนอขายด้วยวิธีการดั้งเดิม หรือเป็นโทเค็นดิจิตอลอยู่ภายใต้การกำกับมาตรฐานเดียวหมดเลยค่ะ
นี่คือแนวคิดของผู้กำกับทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
สัญญาณหนึ่งที่ส่งผ่านตอนนี้ผมสอบถามนายธนาคารพูดคุยกับผมมาสองสัปดาห์แล้ว
ค่ะ
บอกว่าตอนนี้มีการขอความร่วมมือจากสถาบันการเงินทุกแห่งให้ร่วมกันดำเนินการในลักษณะ สี่ถึงห้า ประเด็น
ค่ะ ประเด็นแรก
หนึ่ง
การเข้าไปลงทุน
ห้ามเข้าไปลงทุนซื้อขายในคริปโตเคอเรนซีเพื่อประโยชน์ของสถาบันการเงินเองหรือประโยชน์ของลูกค้า
ค่ะ ใช่ค่ะการ
นี่ขอความร่วมมือ
คือไม่ให้แบงค์เข้าไปเองโดยตรงเลยนะคะ
อ่า
และให้บริการรับเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีผ่านช่องทางที่ให้บริการของสถาบันการเงิน อันนี้ก็โดยตรงด้วยเหมือนกัน
ถูกต่อไป
สร้างแพลตฟอร์มเพื่อเป็นสื่อกลางให้ลูกค้าเข้าไปทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีระหว่างกัน
นี่ขอขอเพลาๆมือลงมาหน่อย
ไม่ต้องไปทำการซื้อขายกันนะคะ
ใช่ ดูแลในเรื่องลูกค้าที่ใช้บัตรเครดิตในการซื้อคริปโตเคอเรนซี
โอ้โห เขามีการ swap ว่าสามารถใช้เงินคริปโตเคอเรนซีมาใช้ในบัตรเครดิตได้
อย่าเข้าไปสนับสนุนหรือให้คำปรึกษากับลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนและหรือแลกเปลี่ยนนี่คือข้อมูลที่บอกว่าตลาดหวั่นไหวครับทำไมล่ะครับเพราะโลกของคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันเทรดกันเท่าไหร่เธอบอกนะ
ค่ะ คือตอนนี้มูลค่าสะสมนะคะสำหรับคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยนะคะ ระดับล้านล้านบาท
ล้านล้านบาท
ถูกต้องค่ะ
เฉลี่ยเหรอ
อันนี้คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ที่มีการสะสม เอาเฉพาะตัวบิตคอยน์อย่างเดียว
ครับ
สองแสนล้านบาทค่ะ
อืม
ตัวบิตคอยน์ที่มีความมีความแบบร้อนแรงของราคามัน แล้วก็การลงทุนที่เราบอกว่าเป็นตัวหลักในการลงทุนในคริปโตเคอเรนซี
ครับ
จำนวนผู้ลงทุนในตลาดดิจิทัลในประเทศไทยนะคะ
อ่า
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบัญชี
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบัญชีมากกว่าการลงทุน
ในตลาด
ในที่เป็นผู้เล่นจริงๆในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ซื้อขายหุ้นกันอยู่ณปัจจุบันครับ
ใช่ค่ะ
ปริมาณคนรุ่นใหม่ที่เข้าไปเล่นซื้อขายคริปโตเคอเรนซีและไปลงทุนใน coin มันมีมูลค่ามหาศาลเกินกว่าที่ใครจะเหนี่ยวรั้งไว้ คำถามคือแล้วประเทศไทยจะเอายังไงกับสินทรัพย์ดิจิทัล คริปโตเคอเรนซี เงินสกุลดิจิทัล